ครับ เรามาดูแนวทางการทำงานของตัวแทนประกันชีวิตกันนะครับ ในข้อแรกเลยนะครับนะก็คือต้องมีทัศนคติ ที่ดีนะครับและก็มีความเข้าใจในงานขายประกัน นะมีความเข้าใจใน งานขายมีความเข้าใจในบริษัทหรือว่าหน่วยงานที่เราสังกัดนะครับ ที่สำคัญคือต้องมีทัศนคติที่ดีต่อตัวเองคือตัวเราเนี่ยต้องเชื่อมั่นว่าเราเนี่ยทำได้นะถ้าคนอื่นทำได้เราต้องทำได้นะเพราะนั้นอันนี้เราต้องเชื่อมั่นในตัวของเรานะครับในข้อที่2เนี่ยนะครับก็คือต้องรู้ว่าสินค้าของเรานี่อยู่ที่ไหนครับ และในข้อที่3ก็คือรู้ว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่หนใด และ ในข้อที่4ครับก็คือรู้ว่าหน้าที่ที่ต้องทำเนี่ยคือต้องทำอะไรนะครับนี่คือแนวทางการทำงานของงานขาย ประกันชีวิตนะครับของตัวแทน ตัวทัศนคติที่ดีต่องานขายเนี่ยนะครับ ก็คือว่า ทัศนคติที่ดีเนี่ยมันเป็นพลังอำนาจ นะ เป็นอำนาจทางความคิดอย่างหนึ่งเลยเดียวซึ่งต้องค่อยๆปลูกขึ้นมานะครับ พร้อมๆกับความศรัทธาและความเชื่อ ลำบากที่จะต้องนะมันรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยทนุถนอมเอาใจใส่ จนกว่าจะมีชีวิต ชีวาดีขึ้นมาและก็เริ่มนะมีชีวิตที่ทีละเล็กทีละน้อย จะเติบโตเป็นปณิธานอันแน่วแน่เป็นพลังมหาศาลที่จะผลักดันตัวเราไปสู่ความสำเร็จครับนี่แหละครับคือตัวทัศนคติ คือต้องมีทัศนคติที่ดีนะ ค่อยๆปลูกสิ่งเหล่านี้ค่อยๆปลูกขึ้นมานะแต่ที่แน่ๆก็คือว่านะหากเรามีทัศนคติที่ดีเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ เดินได้หมดนะไม่มีอะไรที่เราไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ทัศนคติที่ดีต่องานขายเนี่ยนะก็อย่างเช่นข้อที่2นะครับต้องรู้ว่าสินค้าของเราอยู่ที่ไหนครับ คำตอบก็คือสินค้าของเราอยู่ที่ปากของเราไงครับ ดังนั้นจะต้องเปิดปากถามทุกวัน ถามไปเรื่อยๆเมื่อออกจากบ้านไม่ว่าจะอยู่ฐานที่ใด หันมองซ้ายมองขวามองไปมองมาแล้วถามไปได้เลยไม่ผิดกฎหมายนะครับ ถ้าจะมัวรอให้เขามาถามก่อนคงต้องรอไปตลอดนะครับมาถามว่าโอเคประกันชีวิตเป็นยังไงอะไรยังไงเราต้องถามครับเพราะสินค้าอยู่ที่ปากเราและเขาก็ไม่รู้นะครับว่าเราเป็นคนขายประกันถ้าเราเดินอยู่แต่งตัวเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเราขายประกันเพราะเราไม่ได้มีป้ายแขวนไว้ว่าเราขายประกันครับ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้เมื่อเราเอ่ยปาก เราพูดเราถามว่า ครับตอนนี้ผมทำอยู่ที่บริษัทแรบบิทประกันชีวิตนะครับนะคือต้องบอกเขานะครับถ้าไม่บอกเขาจะไม่รู้นะคุยกันนะครับสินค้า อยู่ที่ปากของเราเปิดปากเหมือนเปิดร้านครับ นะตัวที่3นะครับต้องรู้ว่าลูกค้าของเราอยู่ที่ไหนครับ ไม่ใช่ลูกค้าคือใครและอยู่ที่ไหนครับ คำตอบก็คือ ลูกค้าก็คือคนที่อยู่นะทุกหนทุกแห่งภายในรัศมี3 วารอบตัวเรานะครับ อาจจะเลือกโอกาสพบคนที่ไม่เหมือนกันแต่ไม่เลือกคนที่จะพบนะครับคือพบได้ทุกคนนะครับ นะพบและถึงจะรู้คุยกันถึงจะรู้นะครับนะลูกค้าคือใครก็อยู่ที่รอบตัวเรารัศมีไม่เกิน3 วาก็ลูกค้าเราหมดนะครับ นะ และข้อที่4ครับก็คือหน้าที่ที่ต้องทำคืออะไรคำตอบก็คือต้องออกจากบ้านไปพบคนและเปิดปากทุกวันนะครับ คือต้องไปพบคนนะครับแล้วต้องเปิดปากทุกวันนะถึงจะรู้ นะ คือถ้าไม่ได้ออกไปพบเปิดปากก็ไม่ได้เปิดร้าน นึกภาพความเป็นจริงว่าเราเปิดร้านขายของเนี่ยและเราไม่ได้ออกไปทำเลยเนี่ยนะไม่เปิดเลยไม่ขายเขาเรียกว่าไม่เปิดร้านเลยลูกค้าก็ไม่รู้ว่าเราเปิดหรือปิด <laughs> ร้านเราเปิดบ้างปิดบ้างครับ นะ ถ้าเมื่อเราผ่าน4เงื่อนไขประการนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเป็นตัวแทนประกันชีวิตได้อย่างสมบูรณ์ครับ แต่ก็จะ ดีและประสบความสำเร็จแค่ไหนอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับวิธีปฏิบัติก่อนถึงวิธีปฏิบัติต้องผ่านเงื่อนไขอีก4ประการครับ เงื่อนไขอีก4ประการก็คือต้องมองโลกในแง่ดี จะทำให้ตัวแทนเนี่ยนะสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์คับขันหรือเลวร้าย ให้พลิกกลับ ไปอยู่ในแง่มุมที่ดีและมีประโยชน์ไม่ยากเลยนะครับ อันนี้คือต้องมองโลกในแง่ดีครับนะ ประเด็นที่2ครับ ต้องมีระเบียบ นะ เป็นมีระเบียบวินัยซึ่งเป็นหัวใจในการปฏิบัติ เป็นตัวช่วยส่งเสริมให้ผ่านขบวนการไปสู่เป้าหมายได้นั่นคือความสำเร็จครับ วินัยครับ ระเบียบวินัยเป็นหัวใจของความสำเร็จจริงๆนะครับในการลงมือทำส่วนใหญ่คนน่ะควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับแต่ถ้าใครสามารถบังคับตัวเองและควบคุมตัวเองได้คนนั้นก็ประสบความสำเร็จแน่นอนเลยครับ ในประเด็นที่3นะครับ มีความอดทนนะครับ มีความอดทนเป็นความอดทนที่ประสบความสำเร็จคืออดทนที่จะต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรค ความเจ็บปวดความผิดหวังความล้มเหลว เพื่อก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆโดยไม่ยอมรับสภาพความเป็นอยู่ปัจจุบันครับ นี่แหละครับต้องมีความอดทน นะเป็นความอดทนแบบประสบความสำเร็จด้วยนะครับ นะ เพราะว่าในประเด็นที่4ครับเงื่อนไข4ข้ออีก4ข้อก็คือไม่ยอมแพ้ การไม่ยอมแพ้จะทำให้มีหยุดนิ่งอยู่กับที่ แล้วกลายเป็นคนถอยหลังลงคลองไปในที่สุด อีกประเภทเมื่อเจอปัญหาแล้วกลายเป็นหยุดนิ่ง นะต้องรีบกำจัดความรู้สึกเหล่านี้ทิ้งไปนะครับหรืออาจจะหาหลวงพ่อดีมาแขวนคอไว้นะครับนะคือไม่ยอมแพ้ นะบอกกับตัวเองอยู่ตลอดเลยว่าเราไม่ยอมแพ้นะ เพราะนั้นมาดูข้อคิดสำคัญที่จะนะสำหรับนักขายนะครับข้อคิดที่สำคัญเลยนะก็คือตัวแทนใหม่เนี่ย นะตัวแทนใหม่จะต้องอดทน เข้มแข็ง ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวว่าตัวเราเองจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ให้ได้อย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรคนะและ รับการฝึกอบรมวิชาการทุกครั้งนะครับจากหัวหน้าจากบริษัท ต่างๆนะครับคือต้องอดทนเข้มแข็ง ตัวแทนเก่าครับ ตัวแทนเก่าต้องทำงานสม่ำเสมออย่าทิ้งวิชาการอบรมเป็นอันขาด ความสำเร็จที่ได้รับเพียงชั่วคราวจะทำให้เราหลงทางคิดว่าตัวเองเก่งแล้วนะไม่มีความจำเป็นต้องเข้าฟังวิชาการการประชุมนั่นก็คือจุดจบนะครับเรียกว่าน้ำเต็มแก้ว นะ เราเนี่ยนะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะนั้นนะ การขาดประชุมและขาดฟังวิชาการเนี่ยนะครับ มันอันตรายมากนะครับเพราะนั้นเราอย่าขาด เราก็เติมออกซิเจนไปเรื่อยๆนะครับไม่ขาดและแนวทางการทำงานต่างๆเนี่ยนะครับของเราเนี่ยนะก็คือ อย่างน้อยๆ <coughs> เราต้องจัดกลุ่มและเส้นทาง รายชื่อผู้มุ่งหวังและกลุ่มคนที่จะไปพบนั้น <coughs> จะได้มาจากการหารายชื่อจากคนที่รู้จักซึ่งสำคัญมากและก็ตัวแทนทุกคนต้องทำนะเริ่มต้นขายใหม่ๆเนี่ยต้องวางแผนล่วงหน้าว่าจะไปขายใครจะไปเส้นทางไหนในวันนี้นะครับต้องจัดกลุ่มเส้นทางไม่ใช่สเปะสปะ นะไอ้นี้หัวหน้าจะต้องบอกนะครับเมื่อบอกได้เราก็ทำตามไม่คิดมาก นะ ตารางเวลาการทำงานก่อนที่จะจัดตารางเวลาทำงานเนี่ย มาดูลักษณะงานก่อนว่ามีงานที่ให้ผลผลิตสูงหรืองานที่ให้ผลผลิตต่ำหรืองานที่ไม่ให้ผลผลิตเลยเนี่ยมันมีงานอะไรบ้างครับ งานที่ให้ผลผลิตสูงได้แก่การหารายชื่อผู้มุ่งหวังเพิ่มเติมซึ่งได้จากศูนย์อิทธิพลการแนะนำหรือการเข้าพบด้วยตัวเองการนัดหมายทางโทรศัพท์การ นัดหมายทาบทามได้เข้าพบการเสนอขายและการได้ปิดการขายการขอต่อรายชื่อไอ้นี้เป็นงานที่ให้ผลผลิตสูงนะครับ นี่คืองานเรามาดูว่างานไหนที่ให้ผลผลิตสูงให้ผลผลิตต่ำไอ้ตัวนี้สำคัญคือให้ผลผลิตสูงเลยครับ ทั้งหมดนี้เป็นงานที่ให้ผลผลิตสูงนะครับที่กล่าวมาแล้วเนี่ย หากเป็นไปได้ควรจดจำนวนคนและงานที่ต้องทำต้องพบในแต่ละหัวข้อให้เป็นตัวเลขที่แน่นอนในแต่ละวันนะครับ และทำอย่างสม่ำเสมอเพราะความชำนาญที่เกิดจากการได้ทำทุกวันจะเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลให้เราอย่างอัศจรรย์นะครับ เพราะนั้นงานที่ให้ผลผลิตต่ำมีอะไรบ้างครับ ได้แก่การศึกษาเพิ่มเติมการวิเคราะห์การอบรมการทำงานด้านเอกสารและการประชุมครับงานที่ไม่ให้ผลผลิตเลยได้แก่งานอดิเรกงานเลี้ยงสังสรรค์การพบปะเพื่อนญาติพี่น้อง สิ่งบันเทิงต่างๆพวกนี้ไม่ให้ผลผลิตเลยนะครับ นะ เพราะนั้นทุกคืนนะ ทุกคืนก่อนนอนต้องวางแผนอย่างชัดเจนแล้วว่าจะไปขายที่ไหนและอย่างไรตื่นเช้านะเริ่มต้นทำงานได้เลยไม่ต้องคิดอีก ชักใบสั่งออกมาดู แล้วทำตามโพยเลยครับ นะ การสรุปงานและแยกควายครับหัวข้อนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายที่ตัวแทนทุกคนต้องทำก่อนนอนเพราะเป็นการสรุปงานที่ได้ทำมาตลอดทั้งวันและวางแผนงานที่ต้องทำในวันรุ่งขึ้นวันหนึ่งพบ 5-10 คนนะดังนั้นเมื่อกลับถึงบ้านตอนกลางคืนคนที่ไปพบแล้วเนี่ยต้องจัดแยกเป็นกลุ่มดังนี้นะครับ งานจากโทรศัพท์เป็น2กลุ่มกลุ่มที่ได้นัดและกลุ่มไม่ได้นัดงานขายแบ่งออกเป็น2กลุ่มเช่นกันก็คือพบแล้วไม่สนใจพบแล้วมีโอกาสเสนอขายสำหรับกลุ่มที่พบแล้วมีโอกาสเสนอขายเนี่ยก็แบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือส่วนที่ขายได้และเป็นลูกค้าแล้วกับอีกส่วนคือยังขายไม่ได้ ตามต่อซึ่งจะไว้ในใบสั่งงานล่วงหน้านะครับ จากรายชื่อผู้มุ่งหวัง รายชื่อผู้มุ่งหวังใหม่ที่ได้จากแหล่งต่างๆหากดูแล้วเห็นว่าคนไหนสามารถเข้าพบได้เลยก็นำมาลงในแผนงานตามเส้นทางในแต่ละวันแต่บางรายอาจจะต้องนัดหมายล่วงหน้าก็จัดลงในแผนพร้อมโทรนัดนะครับ นะ ทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนเป็นเรื่องยากและสับสน นะ แต่ก็เป็นสิ่งซึ่งตัวแทนทุกคนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องฝึกฝนและทำอย่างสม่ำเสมอหากคุณคือตัวแทนที่ต้องการความสำเร็จในงานขายประกันชีวิตเมื่อคุณได้ตัดสินใจก้าวเข้ามาสู่อาชีพนี้แล้วเนี่ยคุณจะต้องมีระเบียบวินัยในการทำงานมากกว่าการทำงานที่คุณเคยผ่านมาในอดีตหลายๆเท่างานนี้ไม่ยากเพราะคุณต้องควบคุมตัวเองให้ได้ครับ สรุปก็คือนะสรุปแนวคิดของนักขายเงินล้าน1วันพบลูกค้า2ราย1สัปดาห์พบลูกค้า5วัน1ปีทำงาน50สัปดาห์ครับ1สัปดาห์มี7วันนักขายมืออาชีพเนี่ยจัดสรรเวลาเป็น3ส่วนคือใช้เวลา1วันสำหรับคัดรายชื่อนำมาวิเคราะห์แผนการขายสูตรแมนาและก็โทรศัพท์นัดหมายลูกค้าเช้าบ่าย นะเช้าคนบ่ายคน ใช้เวลา5วันออกพบลูกค้าวันละ2รายรวม10รายต่อสัปดาห์เหลืออีก1วันสำหรับเรียนรู้เพิ่มเติมพักผ่อนนะครับ พบ10คนต่อสัปดาห์เดือนละ40คนจะขายได้ 4-5 คนถ้ามีรายได้ 5,000 ต่อเดือนนะต่อรายเนี่ย เดือนหนึ่งก็มี 20,000 บาท นะครับ เพราะนั้นมาดูนะครับผมสรุปในคลิปนี้เลยนะ การที่จะเกิดผลงานจะขายได้ต้องมีความรู้ ความรู้ก็ต้องศึกษาอย่างต่อเนื่องต้องมีทัศนคติ นะที่ดี และต้องมีทักษะ ฝึกความชำนาญการพูดการทำทุกอย่างการทำแผนงานการหารายชื่อ และต้องควบคุมตัวเองได้ครับคือต้องมีนิสัยการทำงานที่ดีนะครับอันนี้ก็คือนะแนวทางการทำงานของตัวแทนมืออาชีพนะตัวแทนใหม่จะต้องมีวินัยที่ชัดเจนนะครับนะก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับ